สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้มามุมเตี้ยหน่อย วันนี้ปลาหยางมากับเมนูอ้าย วันนี้ปลาหยางมากับเมนู นี่ ไข่ดาวเค็ม นี่เลย ไข่เค็มดิบจะเป็นแบบนี้นะคะ ของตระกูลหยางนี่ มีโลโก้มีวันที่เรียบร้อย ล้างน้ำพอครบวัน ประมาณสักห้าถึงเจ็ดวันมันก็จะรู้สึกเมื่อย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะรู้สึกเมื่อยห้าถึงเจ็ดวันมันจะมีรสชาติเริ่มเค็ม เราเอามาล้างน้ำแล้วก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราจะมาทอดไข่กันมาดูเลย ตั้งกล้องไว้ก่อน มุมจะ <laughs> นิดนึงนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ ให้ร้อนให้ร้อน เราล้างน้ำล้างเอาแกบเผาออกแล้วเราก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะเอามาต๊อก ทอดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็เบาไฟนะคะ เดี๋ยวไฟจะแรงไปนะคะ ทอดได้เหมือนไข่ดาวปกติเลยค่ะ ดู texture มันฮึช ว้าวเห็นไหมคะ ไข่แดงเป็นก้อนเลย น่ากินปะล่ะ ฮ่าฮ่า น่าอร่อยอ่ะ น้ำมันน้อยไปหน่อยปะเนี่ย รู้สึกไฟรู้สึกไฟจะแรงไปหน่อยนะ โฟกัสที่กระทะพอนะคะ ไม่ต้องโฟกัสปลาอย่าง วู้ น่ากินเชีย คนที่ทอดไข่ดาวไม่ชอบไม่ชอบใส่น้ำมันเยอะ โอเค แค่นี้ พอจ้า เรียบร้อยค่ะหืยไข่แดงหลุดมาเป็นก้อนเลยอะใครจะเอาไข่แดงไปผัดกับหมึกอะไรอย่างงี้ก็ดีนะ ป่ะ มาจ้า มาจ้า เห็นไหมอ่ะ วันนี้เรามี นี่ อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรนะ เอามาจิ้มกับ แจ่วปลาร้า
ค่ะ
ลาบหมู แล้วก็ไข่ดาวเค็มยั่วๆจ้า นี่ ไข่แดงนะ เป็นก้อนเลยเธอ ใครที่ชอบแบบอย่างเงี้ย อืมโอ้น้ำไข่แดงน้ำเยิ้มอ่ะ มันสุดยอดมากเธอ อืม ไม่มีกลิ่นคาวเลยอ่ะ อืม มันหนึบมาก ใส่แจ่วปลาร้า ขอแตงกวาด้วยนะ ไข่แดงเค็มยั่วๆจ้า <laughs> อืม โต๊ะบ้านเราไม่เป็นไร งานดีมาก ใครอยากกิน สั่งได้นะจ๊ะ เดี๋ยวส่งส่งออนไลน์ให้ คิดตังค์นะจ๊ะไม่ฟรีนะคะ อร่อยมาก ไข่ขาว อืม เดี๋ยว ขอชิมตรงที่ไม่โดนน้ำปลาร้าก่อนว่าจะเค็มขนาดไหน ก็เค็มนะ เพราะมันวันมันเยอะแล้วอะ เราก็กินกับข้าวสิคะ มันเค็มก็กินกับข้าวสิคะไม่ยากนะคะ กับข้าวอื่นช่วยแก้มไป มันก็ช่วยได้นะคะ <laughs> คืออยากกินไข่แดง ที่เป็นก้อนและอร่อยแบบนั้น ก็ต้องยอมทนที่ไข่ขาวจะเค็มนะคะ ถ้าคนไม่ชอบกินเค็มก็ ทิ้งไข่ขาวไปเลยจ้า อย่าเสียดายเพราะว่า เราไม่ชอบอะไร เราก็อย่า อย่าฝืนค่ะ ผม ปลาร้าเจ้านี้ไม่ค่อยข้นเลยมีแต่น้ำดูสิ ไม่น่าเปลี่ยนเจ้าเลย ซื้อเจ้าเดิมไม่เคยผิดหวัง เปลี่ยนเจ้าทีเดียวได้เรื่องเลย ไงแล้วก็ไข่ขาวกินกับลาบค่ะ เพราะลาบมันเปรี้ยว ไข่ขาวมันเค็ม อืม ก็โอ่งนะ มันจะค่อนไปทางเค็มหน่อย ก็ไม่เป็นไรกินได้ค่ะ ใครกินไม่ได้ก็อย่าฝืนนะคะ กินไข่แดง ไข่แดงคือมันดีอะ มีอีกลูกหนึ่งอะแอบกินได้ไหมอะ ต้องไว้ให้คนอื่นกินไหมอะ <laughs> รู้สึกอยาก อร่อย เนี่ยเขาลืมชื่อมันอะ ใครรู้จักชื่อมันบอกหน่อยนะ บ๊ายบายค่ะ